สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะถ่ายแบบไม่เห็นหน้านะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนทุเรียนสวนหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีนะคะเพราะเราทำการจองทุเรียนนนท์ไว้ เราจะถ่ายให้ทุกคนดูบรรยากาศ
ตามมาแล้ว
การมาซื้อทุเรียนนนท์นะคะ
แต่สักสิบลูก
เราทำการจองไว้นะคะ เขียนจองไว้
คือเรา
เอาลูกเอาลูกใหญ่แล้ว
ลูกใหญ่สองคนนะ
สองคนดีกว่าไหม
ผมผมกินไม่หมดโอเค
เออผมกินไม่เยอะ
กลัวจะกินไม่หมด เดี๋ยวเราไปเลือกกันนะคะ
อยู่ในรถมีลูก
นี่แล้วมีลูกหนึ่ง
ลูกใหญ่ในรถ
เอาลูกใหญ่ก็เอาลูกใหญ่แล้วเอาบนต้นก็ได้บนต้นก็มี ไปดูบนต้นเลย
อ่าไปดูบน
ต้น
ให้ให้ให้ผมปีนขึ้นไปเลยใช่ไหมครับ
ต้นเลยลูกใหญ่
มามา
ต้น
ไปดูไปดู
นี่แจกแล้วเหรอ
นี่
สองโลเนี่ยสองโลสาม
โอ้
โอ้
สองโล
ก็นี่ลูกเดี๋ยวใจเย็นลูก
อยากกินทุเรียนน้องหวายอยากกินทุเรียนเหรอครับ
ตอนนี้ยังเหลือเยอะนะ
อยากกินทุเรียนเหรอ
เหลืออยู่ไม่ไม่กี่ลูกอะไม่ถึงยี่สิบ
ถ้าคนมาจองก็ไม่น่าทัน
จองจองถ้าจองตอนนี้ได้
ตอนนี้ยังได้อยู่
เออยังได้อยู่
น่าจะไม่เกินครึ่งสัปดาห์หน้า
ได้อยู่
อืมนี่เห็ดอะไรอะครับเนี่ย
เห็ดตับเต่า
อ๋อเห็ดตับ
อุ้ย
อ๋อ นี่เหรอ
เต่า
เนี่ย
เนี่ย
อ๋อเป็น
ใช่
เห็ดตับเต่าตัว
อย่างนี้เหรอฮะ
เพิ่งเห็นนะเนี่ย
แท้จริงอะที่ที่เขาเคยออก ไอ้มนต์รักลูกทุ่งอะไรเนี่ย
เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริม
อ๋อ
นี่แหละ
อะไรนะเท้าคันนา
อ๋อเห็ดเห็ดตับเต่า
อืม เห็ดตับเต่า
แล้วเขาเขาไปทำไปกินนะครับลูก
ต้มต้มแล้วก็ผัดเผ็ดก็อร่อยแกงแกงเขียวหวานก็อร่อย
ผัดเผ็ด อืมอ่าน้องทรายสักหัวไหม
ไม่หนูเคยเคยกินที่บ้านผัด
ขอ
แต่แต่ถ้าไม่ต้ม
น้ำมันได้กินกับน้ำพริก
ไม่ต้มแล้วกินแล้วเมานะ
ฮะ
ต้อง
กินกินแล้วจะจะอาเจียนเลยแหละ
อ๋อโอเค ถ้าเจียไม่กินถ้าเมาเดี๋ยวผมจะขอกินหน่อย <laughs> ทุเรียนเบียร์เบียร์แพง
ไม่
ต้องต้ม อันนี้ยังเอาต้นนู้นต้นนู้น
ไม่ค่ะ
ต้นที่ปีต้นต้นนั้นได้แล้ว
เดี๋ยวเราถ่ายกันแบบลองเทคไปยาว
ทุเรียนต้องใส่กรงครับ
อ๋อ
ๆอ๋อ
ไม่กลัวกลัวทุเรียนหนี ใส่กล่องไว้ก่อน
อันนี้เป็นสวนนะคะ
นี่เลยไหมผมอยากกินวันนี้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
กินไม่ได้
มีลูกไหนที่กินวันนี้ได้บ้างอะ
เนี่ยพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
อันนี้พรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้อ่ะ
คือหนูกลัวหนูเอาไปปอกแล้วมันจะแบบไม่เหลืออะไรเลย
ใช่
ไม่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 เนี่ยโป่งแล้วพรุ่งนี้กินได้เลย
อ๋อต้องเป็นพรุ่งนี้
เออ
ตอนนี้ยังกินไม่ได้
รอรอคืนเดียว แต่ถ้าจะเอาอีกลูกหนึ่งก็ไปเอาบนต้น หรือจะเอาลูกนี้ก็ได้
ใหญ่
แต่มันต้องรอมันก็เหมือนแบบใจร้อนบางทีแหมมันมันเคี้ยว
ใช่
บางคนยังไม่หอมนะไปฟัดไปไปผ่านะแล้วก็บอกทุเรียนอ่อน
อือฮึ
ๆ ต้องรอให้หอม
ทุเรียนรุ่นนี้ไม่มีอ่อนแล้วมันมันปลายปลายฤดูแล้ว
ครับ
ต้องรอให้กลิ่นออกก่อนใช่ไหมคะ
ไม่กินออก
ใช่ครับกลิ่นออกนิดเดียวเปิดได้เลยแกะได้เลย
แล้วมันรองไม่เละทุเรียนตัด
อ๋อ
ทุเรียนตัดรับรองไม่เละ
เนี่ยทุเรียนมีหนามครับ
แต่เนี่ยเนื้อเนื้อสวยเพราะหนามมันหนามกลางดิ
เมื่อกี้ทิ่มไปแล้วเลือดด้วย
กินไม่ได้ไปดูไปดูต้นก็ได้ไป
ไปเดินไปเดิน เอาไปเดินดูที่ต้นหน่อยไปไปเดินที่ต้น
ไปดูที่ต้นก่อน
จำปาดะ
ครับ ลูกมันจะเล็ก
ต้องถามอ่าลูกเล็กๆใหญ่ๆมีแต่อะไรนะที่อยู่ใกล้บ้าน
อุ๊ยฝรั่ง
ไม่แน่ใจไหน
เจ้ย
อันนี้จะเป็นบรรยากาศในสวนนะคะ มีต้นฝรั่งลูกเบ้อเร่อเลย ฮึบ นะคะเดี๋ยวเราเดินตามคุณลุงไปกัน อุ๊ย
ๆเนี่ยลูกใบทุเรียนเนี่ยเป็นใบทุเรียนอันนี้ทุเรียนนี่ต้นทุเรียน
ยุงสวนจะดุนิดนึง
นี่ต้นทุเรียนนี่ต้นทุเรียนนี่เนี่ย
อู้
โอ้ต้นมันไม่ได้สูงมากเลยนะ แต่ว่ามันก็ออกลูกนะ
อันนี้ประมาณกี่ปีอะคะ ต้น
อ๋อห้าปี
ห้าปี
เนี่ยประมาณสามสี่วัน
สามสี่วัน
อืม แล้วแต่นะ จะเอาอันนี้หรือจะเอาลูกนู้นก็ได้นะ
เรา
สองโลมั้งลูกบนรถอ่ะ
อะไร
ลูกเล็กลูกเล็ก
ลูกเล็กเหรอครับ
เออ
ลูกเล็กน่าจะสองโลนิด
น่าจะสองโลนิด
ลูกเล็กเลยก็พรุ่งนี้เหมือนกัน
นี่นะคะ
ๆยังยังยัง
ยากเหมือนกัน
ๆอย่างอย่าง
อันนี้เป็นต้น
ยังแต่เมื่อกี้เนี่ยตัดแล้วก็โดนลงมาเนี่ย
อืม
เนี่ย ต้นมันไม่โตหรอก แต่ว่าเนี่ยนี่เห็นชัดๆเลยว่าทุเรียน มันออกลูกเร็ว มันออกลูกเร็วห้าปีออก
อืม
แล้วลูกสวย
ใช่ภูแบบภูเต็ม
ลูก ภูเต็ม
แต่ลูกนี้สวยเลยนะ
ใช่ ลูกเนี่ยภูสวยมากเลย
ก็นวดต้องเป็นวันนั้นแล้วอันนี้เป็นทุเรียนอะไรพวกหมอนทอง
หมอนทอง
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 นี่ยาวก้านยาว
แต่ยาวไม่มีแล้ว
หมดแล้ว
หมด
หมดแล้ว
ไอ้น้ำพริก
แต่ยาวไปหมดแล้ว
น้ำพริกไทยใช่ไหม
ที่ไทย
อ่ะลูกนั่นแหละลูกเดียวไปได้กินได้กินเลย
ลูกเดียวแล้วสองลูกเอาไปสองลูก
ทุเรียนนนท์
เผื่อเผื่อพรุ่งนี้อร่อยติดใจ
เลยมันไม่ลูก
แล้วเดี๋ยววกกลับมาใหม่
โทรมาได้ครับ
อยู่อยู่แค่นี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์แวบเดียว
ตรงอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอโอ้
เนี่ย
ดีจัง
มันกิเลสเนี่ยพรุ่งพรุ่งนี้อะได้แล้วพรุ่งนี้อะ
อ่าพรุ่งนี้ได้
พรุ่งนี้แน่นอนเลย
อืมถ้าอร่อยก็ก็ขี่รถมาอีกแล้วรออีกอาทิตย์หนึง
ก็เอาไปสองลูกเลย มันแน่นอนชัวร์ๆแล้วแต่นะ
เอาปะล่ะ
มันกี่โลทั้งหมดรวม
อันนี้น่าจะสองโลมั้ง
อันนี้สองโล
สองโลก็
เนี่ยเดี๋ยวลองชั่งดูได้ตาชั่งอยู่นี่
สองโลกว่าๆนิด ก็เดี๋ยวไปชั่งที่ร้าน
เป็นไงลูก อร่อยไหมอร่อยไหม
เยี่ยวไหม
เลยยำปูเค็มเลยเนี่ย โอ้โหมันอันนี้
ไม่ตอนต้นนี้ก็ไม่ออกเลย
ไม่ออกใช่ไหม
ไม่ออก ถ้าออกก็เสร็จแล้ว
โอ้ฝนมาอีกแล้ว
นี่คือทุเรียนที่เราได้นะคะ
มีลูกลูกค้าถามทุเรียน
นี่ อันนี้
ไม่รู้จะตอบยังไง
สองโลแปด ก็คืออันนี้จะเป็นสวนนะคะ คือพี่เขาเล่าให้ฟังว่าตอนปีห้าสี่คือ
คือ มันมัน
น้ำท่วมสูงแล้วก็
ระดับพรีเมียมคือ
ไปหมด
ต้นมันออกมาแล้วห้าปีสี่ปี
ตายไปหลายอย่างเลย แล้วก็มาฟื้นฟูใหม่นะคะ
ทุเรียนไม่ไม่ไม่โสเกฮะต้องตัดใต้ขั้วนะลองหลุดหล่นเท้านะ
อืม
เพราะว่ามันใกล้จะสุกแล้ว
ก็หมอนทองกิโลละ 1,500 บาทนะคะ ส่วนก้านยาวก็กิโลละ 4,000 แต่ต้องทำการจองนะคะ จองล่วงหน้าแล้วเขาจะโทรนัดคิว ให้ประมาณว่าสมมติว่ามีทุเรียนแก่ใกล้สุก
ไม่มีไม่มีเม็ดให้มอง ถ้าถ้าทุกลูกอะ
เขาก็จะโทรนัดมาดูลูกว่าเอ้ยจะเอาลูกไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ
เม็ดรีบ
นี่
มันเป็นเอกลักษณ์ของทุเรียนหมอนทอง
เดี๋ยวเราจะทิ้ง
เป็นเอกลักษณ์ของมันเลย
เอ่อ
เยอะเยอะเม็ดรีบ
เบอร์ติดต่อแล้วก็พวก เอ่อ ร้านที่คือข้างในมันจะมีคาเฟ่ด้วยนะคะ
ฮะ ประมาณสองวันก็ได้ เนี่ยเมื่อกี้จากตรงนี้ไปลูกเนี่ย
นี่
อ๋อ
นี่
เอ๊ะคู่แฝดนะคู่แฝดอะ
ลูกแฝด
คู่แฝด
ยังไม่ได้กินยังไม่ได้ยังไม่เต็มที่
ยังครับ อืม
อ่า ดู ดูนู่น สองลูกใหญ่ๆ อู้
อร่อยลูกตอนนี้กินกินแล้วเคี้ยวปุบมับปุบมับเลย
ไปค่ะ
อ๋อต้องเยอะ
แล้วก็เขาจะมีที่รับจองจะเป็นคาเฟ่นะคะ มีกาแฟขาย แล้วก็นี่ก็คือจะเป็นกลุ่มอนุรักษ์ทุเรียนนนทบุรีนะคะ confirm ว่าทุเรียนนนท์แท้ นี่ นี่นะคะ วิวบรรยากาศในร้าน
ถ้าสวนที่สุดคาสวนนะอย่าไปซื้อ
ทำไมมันมัน
ทุเรียนสุกคาต้น
มันไม่
อ่าข้างบนข้างบนแข็งข้างล่างงอม
อ๋อ
คล้ายๆแบบว่าน้ำเลี้ยงมัน มันไม่ balance อะ
อันนี้ผมเอาพ็อปมาเพิ่มครับสองโลหนึ่งว่ะ
สองโลหนึ่ง
สองโลหนึ่ง
สองร้อยหนึ่ง
โอ้โห
และบิ๊กเพราะว่ามันจะคายน้ำออกจากเปลือก จะเหลือไม่ถึงสองโลแปด
สอง
อันนี้สองโลห้า
เดี๋ยวต้นมาดัน
สองห้า
ดันแล้วมาดันต้น
ฮะ
สองห้า
อ่า
กินทุเรียนใครจะกินทุเรียนยกมือขึ้น
เนี่ยแล้วก็จะเป็นบรรยากาศถ่ายภาพเก็บนะคะยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาชิมกัน
แล้วจัดเจ
มันทานได้พรุ่งนี้นะคะ อันนี้นะคะก็คือเอ่อทุเรียนที่เราไปซื้อกันเมื่อวาน เนื่องจากว่าเมื่อวานอะเราไปซื้อมาแล้วคุณลุงบอกว่ายังทานไม่ได้นะคะ ต้องเอามาทานวันนี้เราก็เลยกลับมาแกะกันนะคะ นี่เดี๋ยวเราให้ดู อันนี้ก็คือนี่คือแบบภูแบบนี่ใหญ่มากใช่ไหมเอาเดี๋ยวกลิ่นกลิ่นมันจะหอมหอมอ่อนๆจะไม่จะไม่ได้หอมรุนแรงเหมือนแบบทุเรียนหมอนทองทั่วไปที่เคยกินนะคะ นี่เรามาดูเนื้อ
ฉีกเนื้อนะ
ฉีกเนื้อแล้วนะ นี่แล้วดูเม็ด ทุกคนดูเม็ด คือเราถามคุณลุงแล้วคุณลุงบอกว่าเม็ดไม่สามารถเอาไปปลูกต่อได้นะ ต้องใช้กิ่ง เท่านั้น นี่คือเนื้อแบบ เป็นไก่ฉีกแล้วเป็นเส้นสวยมากเอากินก่อน
ไก่ฉีก
อืม กรอบนอกนุ่มใน มัน มันหวานแบบ ละมุน แล้วก็ไม่หวานแหลม คือกินได้เรื่อยๆ แล้วก็บอกได้คำเดียวว่า สมราคากิโลละ 1,500 บาท จริง ๆ อร่อย อร่อยจริง ถ้ากินแล้วก็จะกินทุเรียนหมอนทองที่อื่นลำบากแล้วนะ เออของคุณลุงเขาก็คือต้นมีไม่ได้เยอะมาก แล้วก็คือเปิดจองให้ไปรับในสวนนะคะคุณลุงจะไม่มีขายข้างนอก แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์นั่นน่าจะต้องเป็นลิงก์ของ
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟคาเฟ่ที่อยู่ข้างในนะคะ เพราะว่าตอนนั้นที่เราจองก็จองผ่านทางร้านเขาเปิด แล้วเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ มีปีละครั้งนะ อืม ส่วนราคาก็คือราคาประมาณนี้แหละ ถ้าเป็นก้านยาวก็กิโลละสี่พันแล้วก็ถ้าเป็นหมอนทองกิโลละหนึ่งพันห้าร้อยบาทนั้นก็คิดราคาตามน้ำหนักนะคะ แต่จะบอกว่า นี่คุ้มจริงแล้วเม็ดคือแบบ นี่ อันนี้คือหนึ่งภูคือแบบเต็มเต็มอืมอร่อยมากสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เราด้วยนะ ไปอุดหนุนคุณลุงกันได้นะคะ อืม ปีนี้น่าจะ
พอเหลือบ้าง
พอเหลือบ้าง
แต่แต่ถ้าคลิปออกไปก็น่าจะไม่ทันแล้ว
ก็ก็จะได้ไม่ใช่ น่าจะไม่ทันแล้วอาจจะมีปีหน้าอีกทีหนึ่งนะคะเอาละบ๊ายบาย.